ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ได้มาทวงนี่ทุกคนมีอะไรเหรอคะเสีย่ยฉันจะทําวงต่อจ้ะยนงไงวงสอนเสียงสวัสดนะต้องไปต่อนะเธย่ลืมนะว่าเธอยังมีฉันแล้วก็ทุกคนในวงนะพินที่พร้อมจะสู้ไปกับเธออยาขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมาเป็นฝันที่ฉันไม่ต้องนอนยามเหนึ่อ งานกาชาติประจำปีนี้ต้องมีวงสอนเสียงสวรรค์ใช่ไหมพวกเราไมโครโฟนม้วนปวดรัาทุกวันจันทร์ถึงสุ่มเวลาหนึ่งทุ่มตรงเริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่15กันยายนนี้ทางช่องวัน31ดูสดทางช่องวัน31และแอปวันดีดูย้อนหลังทางแอปวันดีที่เดียว